ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แมนซิตี้ และเชลซี กับความสำคัญและความกดดันที่ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้จะมาไล่เรียงให้ฟังกันนะครับ ก่อนหนึ่งใครมาดูคลิปแล้วชอบ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยที่คุณเห็นตรงนี้นะ Facebook Fanpage TikTok แล้วก็ YouTube ภามอยากคุยชื่อนี้ชื่อเดียวนะครับ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการ มีสินค้าหรือมีอะไรที่อยากให้ช่วยโปรโมทก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ตามที่เห็นด้านล่างนี้เช่นกัน โอเคครับ วันนี้ผมมีเวลาน้อยมาก นี่ก็ต้องรีบไปทำธุระต่อนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคืนนี้สามทุ่มมาเจอกันเนาะ คลิปนี้ผมขอวิเคราะห์แบบลวกๆนิดนึงนะครับ ขอไม่ลงใน detail รายละเอียด ผมแค่จะบอกว่าสถานการณ์หน้านาทีนี้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูล อาร์เซนอล ซิตี้ และก็เชลซี โดยเฉพาะลิเวอร์พูลกับซิตี้เนี่ย ความกดดันและความสำคัญในพรีเมียร์ลีกแม่งคนละเรื่องเว้ย อ่ะ ผมไปที่ลิเวอร์พูลก่อนแล้วกันครับลิเวอร์พูลอยู่ในจุดที่ เจอทีมอย่างอิปสวิชทาวน์ด้วยนะครับ เจอทีมอย่างอิปสวิชทาวน์ไม่พอนะครับ อยู่ในสถานการณ์ที่นำอาร์เซนอลอยู่ หก แต้ม นี่คือทีมที่ตามหลังตัวเองใกล้ที่สุดนะ นำหกแต้มและแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด วันนี้ได้พักตัวหลักมาแล้วจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและได้เจออิปสวิชทาวน์ในบ้าน ผมมองว่า เปอร์เซ็นต์อ่ะมันไม่มีคำว่าฟุตบอลไม่มีคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะพลาด สาม แต้มในวันนี้ น้อยมาก ฉะนั้นลิเวอร์พูลขอไม่พูดอะไรเยอะนะครับ ขอไม่ลง detail รายละเอียดอะไรเลยครับ คุณเล่นอย่างสบายๆ คุณจะมี สาม แต้มในวันนี้แบบไม่ระบมหัวไม่ตีด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้อาร์เซนอลล่ะ อาร์เซนอลเนี่ย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้ารอบไปแล้วนะครับ วันนี้สามารถโฟกัสและจัดเต็มได้เลย เพราะว่านัดต่อไปจะจัดตัวยังไงก็ได้ อาร์เซนอลยังอยู่ในจุดที่สถานการณ์ดีกว่าซิตี้เยอะมาก แต่สำคัญคือพวกเขาเนี่ยเจอเกมที่เมื่อเทียบกับลิเวอร์พูลที่เจอกับอิปสวิชทาวน์เนี่ยค่อนข้างจะยากกว่านะครับ เพราะอะไร เพราะว่าอิปสวิชทาวน์เนี่ยโอ้โหกับการเยือนลิเวอร์พูลหนักมากนะครับ อย่างน้อยวูลแฮมตันมันได้เล่นในบ้านมันยังพอมีอะไรที่จะต่อกรกับอาร์เซนอลได้บ้างนะครับ แต่ผมเชื่อว่าวันนี้อาร์เซนอลที่ความมั่นใจกำลังแบบกำลังดี แล้วก็แชมเปี้ยนลีกที่เข้ารอบไปแล้วไม่จำเป็นต้องมาแบบกังวลภาวะพะวงในเรื่องของแชมเปี้ยนลีกจนต้องมาแบบมาจัดตัวผู้เล่นหมุนเวียนในวันนี้ วันนี้อาร์เซนอลจัดเต็มได้เลย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอาร์เซนอลก็จะเป็นหนึ่งทีมที่ชนะ และก็ตามลิเวอร์พูลเท่าเดิม ทีนี้ครับก่อนจะไปคู่เอกวันนี้อย่างแมนซิตี้กับเชลซี ผมพาไปเลี้ยวถึงบอร์นมัธก่อน บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยอยู่ดีๆทำไมวันนี้มาพูดถึงบอร์นมัธกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ความเป็นจริงอ่ะผมไม่ได้อยากจะพูดถึงฟอเรสต์นะครับ แต่ทีมที่ผมอยากพูดถึงคือนอตไอ้บอร์นมัธมากกว่าทำไมรู้ไหมครับ บอร์นมัธอาจจะเกี่ยวโยงกับลิเวอร์พูลในสัปดาห์หน้า ถ้าวันนี้บอร์นมัธไม่ไม่แพ้นะครับ เอาง่ายว่าไม่แพ้ฟอเรสต์คาบ้านลิเวอร์พูลจะเจอบอร์นมัธในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาในสัปดาห์หน้า เพราะอะไรรู้ไหมครับ บอร์นมัธจะไม่แพ้ใคร สิบสอง นัด และลิเวอร์พูลเองเนี่ยต่อให้จะหมุนเวียนผู้เล่นได้ในกลางสัปดาห์ แต่พวกเขาก็ ยังต้องใช้ตัวหลักปานบางตัวอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์นมัธถ้าไม่แพ้วันนี้นะ ก่อนเจอลิเวอร์พูลพวกเขาจะไม่แพ้ สิบสอง นัดและความมั่นใจดีมากครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องจับตาดูนะว่าบอร์นมัธจะเจอลิเวอร์พูลในฐานะทีมที่เพิ่งคาบ้านมา หรือทีมที่ไม่แพ้ใครมา สิบสอง นัด และอีกทีมนึงครับนิวคาสเซิลหลังจากที่ฟอร์มร้อนแรงมาแบบโอ้โหสุดยอด ล่าสุดก็แพ้กับไอ้ทีมเมื่อกี้บอร์นมัธนะ สี่หนึ่ง คาบ้านนะครับ วันนี้เป็นโอกาสแก้ตัว ซึ่งผมเชื่อว่านิวคาสเซิลไม่พลาด และอเล็กซานเดอร์อิซักน่าจะกลับมายิงได้อีกครั้งในเกมวันนี้ เพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันมีเกมรับที่รั่วมากนะครับ ขออนุญาตไม่พูดถึงเกม ไบรตันแล้วกันนะครับ เพราะไม่ได้อยู่ในจุดที่น่าสนใจ ทีนี้ผมไปปิดท้ายที่แมนซิตี้กับเชลซีครับ วันนี้เป็นหนึ่งวันที่ ความรู้สึกผมนะ ผมเคยพูดวันที่แมนยูจะไปเยือนซิตี้ครับ ถ้าแมนยูจะชนะซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมก็คือรอบนี้ เช่นเดียวกันครับ เชลซีเองนะครับ ถ้าจะชนะซิตี้ได้ก็ต้องเป็นวันนี้ครับ ผมเข้าใจว่าแฟนเชลซีหลายคนอาจจะไม่กล้ามั่นใจหรืออะไรก็ตาม ก็เห็นด้วยครับ เพราะว่าซิตี้ต่อให้มันแพ้มาแต่ว่าในพรีเมียร์ลีกก็ไม่แพ้มาสัก สองสาม นัดละนะครับ พวกเขาอยู่ในจุดที่แบบความมั่นใจแบบเขาเรียกอะไรว่าฟอร์มเริ่มกลับมากระเตื้องขึ้น แต่เพราะพวกเขาไปแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงมา สี่สอง ในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้พวกเขาไม่สามารถเน้นในวันนี้ได้ซิตี้เนี่ยผมไม่ลง detail ว่าใครจะลงหรือไม่ลงนะครับ แต่วันนี้ซิตี้จะไม่ผมเชื่อว่าเป๊ปจะไม่ใช้ตัวหลัก อาจจะใช้ตัวใหม่เพื่อลองทีมด้วยซ้ำนะครับ การใช้ตัวใหม่ไม่ได้หมายถึงว่าเขาเน้นนะ ผมมองว่าการใช้ตัวใหม่คือการทดลองนักเตะแล้วก็ทดลองทีมด้วยซ้ำนะครับมันเหมือนเป็นเกมที่ซิตี้ ต้องเล่นไปงั้นๆอ่ะ ผมเชื่อว่าทั้งตัวหลักและความมั่นใจหรือพลังงานส่วนใหญ่ต้องเก็บไว้สำหรับสัปดาห์หน้า เพราะซิตี้ พาตัวเองมาอยู่ในจุดสถานการณ์ที่แบบหืม จำเป็นต้องชนะเท่านั้นแล้วอ่ะ แล้วผมอย่างที่ผมพูดไปหลังเกมซิตี้แพ้ปารีสวันนี้นะครับ ผมถามแฟนซิตี้ถามในไลฟ์ถามในคลิป ไม่มีใครกล้าพูดสักคนว่ากูชนะคลับบรูซแน่ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าซิตี้จะลงเล่นด้วยแบบ ชนะก็ได้ ชนะก็ดีแพ้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับซิตี้นะครับ คือแชมเปี้ยนลีกในกลางสัปดาห์หน้า พรีเมียร์ลีกวันนี้ซิตี้แพ้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายครับเพราะพวกเขายังมีเวลาอีก สิบ กว่านัดในการที่จะมาไล่ล่า top four สำคัญที่สุดคือวันพฤหัสหน้ามากกว่า ส่วนเชลซีครับ คุณกลับมาชนะได้แล้วในนัดล่าสุด วันนี้ก็เป็นอีกวันที่คุณควรจะต่อยอดความมั่นใจ ผมมองว่าวันนี้เชลซีปิดประตูแพ้นะ ในมุมผมนะครับ ผมมองเชลซีเสมอหรือชนะ วันนี้เชลซีจะไม่แพ้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคืนนี้จะพยายามกลับบ้านให้ทัน แล้วก็ไปไลฟ์ตอนสามทุ่มเดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะ